วันนี้ทางศูนย์นวัตกรรมสู้โควิด -19 พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับเราพร้อมที่จะส่งตู้ความดันบวกและความดันลบเพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศมากกว่า 200 โรงพยาบาลที่ขอมาทางศูนย์สู้โควิด -19 พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับวันนี้พร้อมแล้วโรงพยาบาลค่ายนวมินทร์ราชินีนะครับมารับด้วยตัวเองเลยวันนี้ในหลายพื้นที่ที่บุคลากรมีความเสี่ยงโดยเฉพาะ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้ถือเป็นจุดอันตรายที่สุดของประเทศไทยตู้ความดันบวกความดันลบวันนี้จะถูกส่งไปช่วย 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทันทีนะครับและอีก 200 โรงพยาบาลนะครับวันนี้วันเดียวมากกว่า 50 ตู้เป็นคาราวานออกจากพระจอมเกล้าลาดกระบังครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวทางด้านนู้นทีมคณะวิศวะคณะสถาปัตย์คณะแพทยศาสตร์ร่วมกันที่จะสร้างอุปกรณ์ช่วยต่อสู้โควิด -19 ยังมีอีก 50 กว่าตู้นะครับอยู่ทางด้านหลังเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีเครื่องช่วยหายใจฉุกเฉินขนาดเล็กหรือว่า Mini Emergency Ventilator ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังพัฒนาเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์เตรียมพร้อมไว้ในยามฉุกเฉินเพราะว่าเฉพาะ Ambu Bag อย่างเดียวนั้นเวลาฉุกเฉินแล้วคงจะช่วยกันลำบากอันนี้ได้ส่งมอบไปหลายโรงพยาบาลแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรามาธิบดี โรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลฐานผ่านศึกโรงพยาบาลราชวิถีนะครับและกำลังจะทยอยส่งโรงพยาบาลที่มีความจำเป็นทั่วประเทศไทยเลยครับตู้ความดันลบนี่เป็นเวอร์ชั่นที่ 10 แล้วพัฒนาโดยวิศวะลาดกระบังร่วมมือกับศิษย์เก่าและภาคอุตสาหกรรมจริงๆนะครับเห็นว่ามีความทนทานแข็งแรงและควบคุมความดันได้ 100% จะสามารถควบคุมเชื้อไม่ออกมาข้างนอกเช่นเดียวกันมีระบบฆ่าเชื้อนี่แหละครับความสามารถของคนไทยภายใต้การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนทำได้ครับขอให้เชื่อมั่นในคนไทยนะครับและยังมีอุปกรณ์อื่นหน้ากากที่คุณหมอคุณพยาบาลใช้นะครับ N95 ใช้แล้วทิ้งเนี่ยเดี๋ยวนี้มันหาซื้อไม่ได้จะสามารถมา reuse ได้คือทำความสะอาดโดยใช้ลำแสง UVC ตัวนี้แหละครับพระจอมเกล้าลาดกระบังคิดค้นและสามารถล้างทำความสะอาดได้ทีหลายหลายอันนะครับเช่นเดียวกันครับเครื่องฆ่าเชื้อโดยใช้โอโซนถูกใช้งานง่ายทำได้เร็วรวมทั้งเจ้าน้องกระปุกทนทานนะฮะ ทนทานมากราคาไม่แพงอุปกรณ์หาซื้อได้ทั่วไปเราสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการขนย้ายเวชภัณฑ์ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและหุ่นยนต์ที่เข้าไปฆ่าเชื้อ UVC ราคาไม่แพงทำได้เยอะหรือแม้แต่อาหารนอกจากช่วยพี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับวันนี้ที่มีมะม่วงเยอะหรือมีสินค้าทางเกษตรวันนี้ได้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ให้คุณค่าทางอาหารสูงโดยเฉพาะผู้สูงอายุด้วยนะครับและนี่ครับวันนี้ออกไปมากกว่า 50 ตู้ พัฒนาโดยคณะสถาปัตย์ร่วมกับคณะแพทย์แล้วก็วิศวะ วันนี้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ คุณหมออยู่ข้างในและทำ swab test ได้เลย โดยที่ไม่มีการติดเชื้อและข้างในยังปรับอากาศด้วยดูสิครับ คนไทยทำคนไทยช่วยและคนไทยใช้ครับแหมสุดยอดจริงๆ ยกนิ้วให้ 2 นิ้วครับ